เตรียมส่งท้ายปีด้วยความสนุกเสียงหัวเราะไปกับงานวิวาห์โคตรระห่ำเมื่อดีว่าตัวแม่เจนนิเฟอร์ โลเปซกับผลงาน comedy ที่คุณยังคิดถึง อย่าง The Wedding Planner Maid in Manhattan และ The Backup Plan ขอร่อนการ์ดแต่งงานกับพระเอกสุดอบอุ่น จอช ดูฮาเมล จาก Safe Haven When in Rome และ New Year's Eve ในภาพยนตร์ comedy แอคชั่นโคตรพัน
That hairspray was so much worse than the net.
ผลงานเรื่องล่าสุดจากผู้กำกับ Pitch Perfect และผู้อำนวยการสร้าง The Proposal Shotgun Wedding ฝ่าวิวาห์ระห่ำเรื่องราวสุดวายป่วงเกิดขึ้น ระหว่างงานแต่งงานของดาซี่และทอม คู่รักคู่ใหม่ ที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่หลังจากที่ครอบครัวและญาติทั้งสองฝ่ายเดินทางมาเจอหน้ากัน ก็กลับสร้างบรรยากาศสุดตึง เหมือนสงครามเย็นในครอบครัว แต่เท่านี้เรื่องราวมันก็ยังไม่สนุกสาแก่ใจ เพราะดันมีกลุ่มโจรสลัดบุกยึดงานแต่ง และจับแขกเป็นตัวประกันไว้ทำให้ดาซี่และทอมต้องหนีเอาตัวรอด และหาทางช่วยเหลือคนในงาน แต่ระหว่างทางทั้งคู่กลับเจอบททดสอบสุดบ้าคลั่ง ที่ต้องตัดสินใจฟันฝ่าไปพร้อมกัน หรือจะหันหน้าไปฆ่ากันเอง ดังคำสัญญาในงานแต่งที่กล่าวไว้ว่า จนกว่าความตายจะพรากเราจากกัน งานนี้ต้องมีคนดวงซวยแน่ๆ แต่จะเป็นเหล่าโจรสลัด หรือคู่บ่าวสาวต้องลองไปหาคำตอบกันเอาเอง นอกจากนี้ Shotgun Wedding ยังได้นักแสดงสายฮามาสร้างเสียงหัวเราะ และเพิ่มสีสันงานแต่งให้หฤหรรษ์มากยิ่งขึ้น นำทีมโดยเจนนิเฟอร์ คูลิชจาก American Pie และ A Cinderella Story ร่วมด้วยเลนนี่ คราวิสจาก Zoolander และ The Hunger Games
Not once did I wonder if I'd be walking handcuffed through the jungle with a live grenade.
เก็บบัตรเชิญเอาไว้ให้ดี เพราะงานแต่งงานครั้งนี้ คุณไม่ได้เป็นแค่แขกรับเชิญ แต่ต้องมาขนความบันเทิงแบบเต็มพิกัด พร้อมระเบิดความสนุกไปพร้อมกัน
Carol! I freaking love this game.
Shotgun Wedding ฝ่าวิวาห์ระห่ำ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้